ลักษณะแห่งกามตัณหา ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะ การประกอบอยู่ด้วยกาม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้แจ้งชัดตามที่เป็นจริง ซึ่งความก่อขึ้นแห่งกามทั้งหลาย ซึ่งความดับไปแห่งกามทั้งหลาย ซึ่งรสอร่อยแห่งกามทั้งหลาย ซึ่งโทษแห่งกามทั้งหลาย และซึ่งอุบายเครื่องออกผลไปได้จากกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขาไม่รู้อยู่อย่างนั้น ความกำหนัดในกาม ความเพลินในกาม ความเสน่หาในกาม ความสยบในกาม ความหิวกระหายในกาม ความเร่าร้อนเพราะกาม ความเมาหมกในกาม และกามตัณหาในกามทั้งหลาย ย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า กามโยคะ ดังนี้แล